Farm Expo ร่วมกับ Toyota ช่วงที่สองร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร
กระบวนการเลี้ยงบางทีมันก็ยังมีจุดอ่อน
อันเนี้ยน่าสนใจที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยตัดสินใจช็อปเครื่องนี้ไป
เป็นนวัตกรรมที่จะช่วยให้เกษตรกรไทยสามารถยิ้มได้
อันนี้ผมชอบในการแก้ปัญหาความคิดสร้างสรรค์ครับ
Champ of the Week ในสัปดาห์นี้คือหมายเลข สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมาร์คนรบดีพดุงเจริญ
สวัสดีค่ะดิฉันวัชราลีโกมลชัย
ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วงของ Agrithon โดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าเป็น episode สุดท้ายในซีซั่นที่หนึ่งนะครับของ
ใช่ค่ะ
Agrithon by ARDA ครับ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นการแข่งขันนวัตกรรมระดับประเทศนะคะที่จะเอาหมวดการแข่งขันทั้งสี่หมวดหมู่ทางการเกษตรมาลุ้นกันนะคะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยใครจะได้เป็น Champ of the Week ค่ะ
ครับผมนะฮะเพื่อชิงทุนวิจัยนะครับแล้วก็เงินรางวัลเนี่ยมากกว่าห้าสิบล้านบาทด้วย
ใช่ค่ะแล้วตลอดซีซั่นนี้เนี่ยเราก็ได้มีการแจกทุนงานวิจัยออกไปแล้วจริงๆหลายทุนใช่ไหมคะพี่มา
ใช่ครับผมนะมีคนที่ได้ทุนไปแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ชนะซึ่งจะไปแข่งขันกันในงาน Farm Expo เป็นลักษณะของ Agrithon Live เลย
ใช่ค่ะ
นะครับนะ
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงหก นะคะตุลาคมนี้ที่ไบเทคบางนาค่ะ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันกันในหมวดของ AgriTech นะครับสนับสนุนโดย ARDA ครับเราไปฟังกติกาของ One Minute Pitching กันครับ
กติกาการแข่งขัน Agrithon ในรอบ One Minute Pitching ผู้เข้าแข่งขันจะมีเวลาคนละหนึ่งนาที เพื่อนำเสนอนวัตกรรมที่ตัวเองนำมา ให้คณะกรรมการสนใจ ซึ่งผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดอันดับหนึ่งและสองจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไป
หลังจากที่เราไปฟังกติกาการแข่งขันมาแล้วนะครับเรามาพบกับ commentator ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสี่ท่านของเรากันนะครับท่านแรกนะครับคุณชวริตชูกระจรประธานกรรมการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน ท่านที่สองนะครับดรสุวิทย์ชัยเกียรติยศที่ปรึกษาสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน ท่านที่สามครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์บูรณะผู้ช่วยคณบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ และท่านสุดท้ายนะครับใน episode ท้ายสุดของเราก็คือคุณเชษฐวุฒิวัชรคุณหรือพี่บ๊วยนักแสดงพิธีกรและผู้สำเร็จหลักสูตรวกศรุ่นที่หนึ่ง
เอาละค่ะแล้วเราก็มาทำความรู้จักนวัตกรรมทั้งห้าของเรากันเลยดีกว่าค่ะนวัตกรรมที่หนึ่งค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยพงศ์ศรีวงศ์ราชค่ะ ต่อมาด้วยนวัตกรรมที่สองนะคะโดยดรทิติพงษ์พันธุมค่ะและนวัตกรรมที่สามของวันนี้นะคะโดยคุณกรรณิกาหัตตปานิชค่ะนวัตกรรมที่สี่ของวันนี้นะคะโดยรองศาสตราจารย์ดรธรรมศักดิ์ทองเกตค่ะและนวัตกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชมชนกอรุณปอดค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราต้องขอเชิญผู้แข่งขันคนที่หนึ่งประจำที่ครับ
พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
ครับสวัสดีครับผมปิยพงศ์นะครับก็วันนี้มีตู้นวัตกรรมแหล่งผลิตแหล่งโปรตีนจากจิ้งหรีดนะครับตัวตู้เนี่ยครับก็เป็นลักษณะของตู้เลี้ยงจิ้งหรีดอัตโนมัตินะครับก็คือให้อาหารอัตโนมัติ มีการระบายอากาศภายในอุปกรณ์นะครับมีการให้น้ำอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบที่ใช้ทำความสะอาดระหว่างการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับเราสามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือก็ได้ หรือก็ผ่านหน้าตู้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ร่วมกับระบบ ไอ โอ ที เข้ามาช่วยในการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับจากการทดสอบเบื้องต้นเทียบกับดั้งแบบวิธีการดั้งเดิมนะครับโดยใช้แรงงานคนเนี่ยตัวนี้จะเพิ่มอัตราการรอดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเลี้ยงจิ้งหรีดแบบปกติครับ ขอบคุณครับ
ทันเวลานะฮะเดี๋ยวลองฟังนะเรื่องของนวัตกรรมแบบนี้เนี่ยจะต้ององค์กรที่ให้ทุนในเรื่องของวิจัย
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวลองฟังท่านชวลิตครับ
เรื่องโปรตีนจากแมลงนี่เป็นเทรนด์ในอนาคตนะครับ แต่ว่า กระบวนการเลี้ยงบางทีมันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ แต่ถ้ามีเทคโนโลยี ที่เหมาะสมเนี่ยเราก็สามารถที่จะ control ได้ เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจ
ครับผม
อืม
นะครับผู้แข่งขันท่านที่สองก็พร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาละครับ พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาพูดถึงที่มาในการพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับพบว่าต้นปีที่ผ่านมาเราพบกับสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียดมากๆนะครับจาก climate change ทำให้ปลาเนี่ยตายยกบ่อนะครับหรือรอดไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเราได้ทำและได้เปรียบเทียบกับเกษตรกรที่ใช้และไม่ใช้เป็น pilot model นะครับสามารถ change ได้จาก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการตายยกบ่อมากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้นะครับซึ่งเป็นโมเดลที่เราใช้ในระยะแรกเพื่อเปรียบเทียบในเบื้องต้นก่อน และมีการ compare นะฮะโดยการประเมินทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับเอามาช่วยในการประเมินผลกระทบนะครับเพื่อให้ตอบได้เป็นเชิงตัวเลขนะครับและวัดผลได้ทางสถิติครับขอบคุณครับ
ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับห้าสิบสี่วินาทีนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองฟังทางกรรมการดูนะครับว่าฟังแล้วได้ข้อมูลหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องไป ฟังทางอาจารย์ชัยรัตน์ดูครับ
เป็นนวัตกรรมที่ฟังดูน่าสนใจมาก แต่ทีเนี้ยตอนตอนเริ่มต้นนะครับผมผมจับประเด็นไม่แน่ชัดว่านวัตกรรมเนี้ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ผู้นำเสนออาจจะนำเสนอเร็วไปหน่อยนะครับจนผมจับประเด็นไม่ทันครับ ก็ ขออนุญาตคอมเมนต์ไว้ประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับการสรุปให้อยู่ภายในหนึ่งนาทีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ค่ะ
เอาละครับถ้างั้นเรามา ไปกันต่อดีไหม
ใช่ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่นวัตกรรมที่สามนะคะ พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
กาวดักแมลงจากน้ำมันปาล์มผสมยางพารานะคะ เป็นนวัตกรรมที่จะช่วยให้เกษตรกรไทยสามารถยิ้มได้ค่ะ เนื่องจากประเทศไทยเรานะคะ เป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีสภาพอากาศเอื้อต่อการเจริญเติบโตของแมลงศัตรูนะคะ ดังนั้นจะดีสักแค่ไหนคะถ้าเราสามารถใช้ผลิตผลจากพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ อย่างน้ำมันปาล์มแล้วก็ยางพารานะคะ มาช่วยลดปัญหาแมลงศัตรูค่ะ ด้วยการทำเป็นกาวดักแมลง แล้วก็ใช้มอนิเตอร์ชนิดของแมลงที่ระบาดอยู่ในช่วงนั้นๆนะคะ เพื่อให้สามารถลดการใช้ยาฆ่าแมลงชนิดรุนแรงลง หรือว่าเลือก วิธีการกำจัดแมลงได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ ส่งผลต่อการลดสารเคมีตกค้างในพืชผักกาวนี้ใช้งานได้ง่ายค่ะ เพียงปาดลงไปบนแผ่นกับดักสีเหลือง แล้วก็ติดตั้งในฟาร์ม หรือในโรงเก็บนะคะ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาครับผม
อืม
หมดเวลาครับ โอ้โหใช้เวลาไปเรียกว่าเต็มที่เลยนะฮะยังไม่หมดนะแต่ก็ฟังเพลิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องกาวดักแมลงเนี่ยนะครับเราต้องคุยกับทางพี่บ๊วยครับผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ครับผม
ด้านกาวครับ
เรื่องเรื่องกาวใช่ไหมครับโอ้สมัยก่อนเนี่ยผมสามารถดาวอยู่บนฟ้าผมดึงลงมาเลยนะ
ครับ อ๋อ
เอ๊ะใช่เปล่าวะ <laughs> โอเค
ครับ
เรื่องกาวดักแมลงเนี่ยอันเนี้ยผมชอบนะนวัตกรรมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบโอ้โห เอ ไอ จ๋าแต่จริงๆแล้วมันคือมีความคิดสร้างสรรค์บวกกับการแก้ปัญหาต่อให้ลงแรงมากขึ้นแต่ประหยัดค่ายาฆ่าแมลงแล้วสารตกค้างไม่มีผมว่าอันนี้น่าสนใจอันนี้ผมชอบในการแก้ปัญหาความคิดสร้างสรรค์ครับ
ครับโอเคครับ
ตอนนี้นะคะ นวัตกรรมที่สี่ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ
เอาละครับทุกคนพร้อม พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
วันนี้ผมขอนำเสนอนวัตกรรมการผลิตผักกินใบโภชนาการสูงด้วยเทคโนโลยีแสง แอล อี ดี นะครับทุกวันนี้คนไทยนะครับเจ็บป่วยด้วยโรค เอ็น ซี ดี และก็เสียชีวิตปีละมากกว่า สามแสน คนสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากที่คนไทยยังบริโภคผักน้อยเกินไปทำให้ร่างกายอ่อนแอทีมนักวิจัยเราจึงพัฒนาวิธีการปลูกผักใต้แสงไฟโดยดัดแปลงสเปกตรัมของแสงส่งผลให้ผักนะครับมีโภชนาการที่สูงขึ้นนะครับอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของการบริโภคของผู้บริโภคที่คนไทยที่บริโภคผักน้อยได้แต่ถ้าเปลี่ยนมาบริโภคผักโภชนาการสูงแล้วนะครับจะทำให้ได้รับสารอาหารเพียงพอความต้องการเหมือนว่าทานน้อยแต่ได้มากนะครับก็ร่างกายจะกลับมาแข็งแรงนะครับห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บครับขอบคุณครับ
เยี่ยมยอดมากครับผมนะมีการใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณห้าสิบห้าวินาทีเท่านั้นเองนะครับผมนะแล้วก็ข้อมูลค่อนข้างครบแล้วจบแล้วด้วยเอาละครับตรงนี้เป็นเรื่องของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวต้องไปสอบถามทางดรสุวิทย์ครับ
ครับก็ถือว่าเป็น smart farm ที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายๆนะครับคิดว่าอันนี้เป็นเป็นประโยชน์แล้วก็มองในแง่ของโภชนาการเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนตระหนักในปัจจุบันเพราะฉะนั้นคิดว่าสิ่งนี้อาจจะตอบโจทย์คนในเมือง
ครับ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เนี่ย เราเข้ามาถึงนวัตกรรมของผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของ episode สุดท้ายและเป็น episode ปิด season ด้วย
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของซีซั่นนี้นะคะ
เอาละครับ ครับผมเอาละครับ
เพราะฉะนั้น เราพร้อมกันแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ
พร้อมแล้ว พร้อม
พร้อม เริ่ม
เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอในเรื่องของระบบบริหารจัดการสวนปาล์มน้ำมันอัจฉริยะไทยออยล์ปาล์มนะคะ ภายใต้ระบบนี้เนี่ยเราจะสามารถดูพื้นที่ศักยภาพหรือพื้นที่เหมาะสมที่เหมาะกับแปลงเพาะปลูกของท่านได้นะคะ รวมไปถึงนะคะสามารถที่จะติดตามตรวจสอบสุขภาพของต้นปาล์มน้ำมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายแปลงจากภาพถ่ายทางอากาศนะคะ หรือว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ในการถ่ายรูปใบปาล์มที่ต้นปาล์มน้ำมันนะคะ แล้วก็นำเข้าในระบบวิเคราะห์นะคะ ปุ๋ยปาล์มค่ะ ซึ่งในระบบเนี่ยจะสามารถบอกปริมาณธาตุอาหาร แล้วก็ให้คำแนะนำทางด้านการให้ปุ๋ยนะคะ รวมไปถึงแดชบอร์ดแสดงข้อมูลต่างๆสำหรับเกษตรกรเพื่อการตัดสินใจด้วยค่ะ
หมดเวลา
หมดเวลา แหมพอดีครับผมเอาละครับถึงเวลานะครับที่จะให้ commentator ของเราทุกคนได้ลงคะแนนนะครับถ้า commentator พร้อมแล้วนะครับเชิญลงคะแนนครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วผมจะประกาศผู้เข้าแข่งขันที่เข้ารอบคนที่หนึ่งหมายเลขหมายเลขที่เข้ารอบ One Minute Present คนที่หนึ่งคือหมายเลขหมายเลขห้าครับผมเอาละครับตอนนี้เราได้มาหนึ่งท่านแล้วนะครับท่านต่อไปนะครับว่าเป็นหมายเลขไหนผู้ที่เข้ารอบคนต่อไปหมายเลขคือหมายเลขสี่ครับผม
ส่วนอีกสามท่านนะคะก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะว่าผลงานของทุกท่านเนี่ยจะถูกนำไปนำเสนออยู่ใน website agrithon ดอท คอม นะคะแล้วก็คณะกรรมการจะกลับไปลงคะแนนให้กับทุกท่านใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมนะแล้วก็ยังมีโอกาสนะครับที่คณะกรรมการจะคัดเลือกท่านไปแสดงในงาน Farm Expo นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามถึงหก ตุลาคมที่ไบเทคบางนานี้แน่นอนนะครับใครจะได้เป็น Champ of the Week ในสัปดาห์นี้ช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
กนิกาหัตถปนิชนะคะ นักวิจัยจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติค่ะ
สวัสดีครับผมปิยพงศ์ศรีวงศ์ราชครับจากมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ปกติศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์แหล่งทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวกและอื่นๆอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรามีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับแหล่งทุนใดเราก็จะนำข้อเสนอโครงการยื่นเข้าไปยังแหล่งทุนนั้นๆค่ะ
ปกติก็ทำงานวิจัยนะครับภายในมหาลัยก็มีผลงานมาระดับหนึ่งแล้วก็มองเห็นถึงเนื้องานที่มันสามารถไปต่อได้นะครับก็เอาเนื้องานเดิมที่ทำเนี่ยมาทำเป็นข้อเสนอโครงการครับแล้วก็ส่งไปที่ทุนสวกซึ่งเป็นทุนที่สนับสนุนงานวิจัยทางการเกษตรนะครับ
บางท่านที่เพิ่งเคยขอก็อาจจะรู้สึกว่ายุ่งยากค่ะ แต่ถ้าเคยขอทุนอยู่แล้วเป็นประจำก็จะรู้สึกว่าขั้นตอนกระบวนการมันก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าในการพิจารณาเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงขึ้นอยู่กับเนื้องานวิจัยที่เราเสนอเข้าไปค่ะ
ก็คือการการที่จะได้ทุนสวกก็คือหนึ่งต้องมีศักยภาพนะครับมีว่าเราทำงานได้นะครับแล้วก็มีผลผลิตออกมาคิดว่า ถ้าใครได้ทุนสวกก็ น่าจะก็ดีครับต้องมี อ่ามีฝีมือครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่มีแนวคิดหรือมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรนะคะเชิญชวนให้เข้ามาร่วมขอทุนสนับสนุนจากสวกค่ะ
ส่วนตัวเชื่อว่าไอ้พวกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยจะทำให้ความเป็นอยู่ของคนเนี่ยดีขึ้นนะครับก็คิดว่าเราควรที่ต้องมีการทำวิจัยนะครับเพื่อจะใช้พัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรเนี่ยนะครับแล้วก็มันจะเกิดความยั่งยืนนะครับ ครับ
ช่วงที่สองร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร ช่วงที่สามร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรกติกาการแข่งขัน Agrithon ในรอบ One Minute Present ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำเสนอผลงานในด้านการตลาดและการใช้ได้จริงโดยผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ Champ of the Week และผู้เข้าแข่งขันทุกคนยังมีโอกาสชิงเงินรางวัลที่งาน Farm Expo
ครับกลับมาพบกับ Agrithon by ARDA นะครับสนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือ ARDA นะครับ
ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะ ก็ standby เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มกับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกเลยค่ะ ในช่วง One Minute Present ค่ะ
เอาละครับ เราพร้อมนะครับ commentator พร้อมนะครับผู้แข่งขันพร้อม พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
ในรอบที่สองเนี่ยผมอยากจะเน้นถึงจุดเด่นของนวัตกรรมการผลิตผักกินใบพัฒนาการสูงด้วยแสง แอล อี ดี คือข้อแรกนะครับนวัตกรรมของเราเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาสุขภาพคนไทยที่ต้นน้ำหรือต้นเหตุโดยการป้องกันปัญหาก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นประเด็นที่สองคือว่านวัตกรรมของเราเนี่ยมันเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้กับเกษตรกรนะครับผมเชื่อว่าเมื่อหลังจากรายการนี้ เผยแพร่ออกไปก็จะมีผู้ประกอบการสนใจมาขอถ่ายทอดที่นี่เพราะว่าปัจจุบันนี้ผักพรีเมียมในตลาดยังไม่เพียงพอกับความต้องการครับ
โอเค
อืม
หมดเวลานะครับใช้เวลาไปทั้งหมดห้าสิบห้าวินาทีเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม
ค่ะ เราไปฟังผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ในช่วง One Minute Present นะคะ
ครับผู้แข่งขันหมายเลขห้านะครับถ้าเราพร้อม พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
ก็จากการนำเสนอนะคะเทคโนโลยีต้นแบบนี้นะคะเราพบว่ากลุ่มเกษตรกรในระยะแรกอะค่ะก็จะเป็นเกษตรกรที่มีขนาดแปลงค่อนข้างใหญ่ค่ะเพราะว่าเทคโนโลยีนี้จะมีประโยชน์มากๆกับพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เราค้นพบจากการลงในพื้นที่เนี่ยเราพบว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเชื่อมโยงผู้รับบริการในพื้นที่นะคะเช่นแปลงคุณอยู่ตรงนี้เราต้องการหาผู้ให้บริการในบริการต่างๆภายใต้ระยะพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยก็จะถูกนำมารวมอยู่ในระบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ
เรียบร้อยอ่าเรียบร้อยครับครับตอนนี้ความหนักใจนะครับก็กลับไปอยู่ที่ commentators นะครับเราต้องขอเริ่ม commentator ท่านแรกนะครับเป็นทางพี่บ๊วยก่อนครับว่าเห็นเป็นยังไงครับสองนวัตกรรมครับ
ครับผม ทั้งสองท่านเนี่ยมองในกลุ่มเป้าหมายแตกต่างกัน แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ว่าจะด้านไหนมันเกิดประโยชน์ทั้งคู่ ถ้าถ้าเป็นน้ำหนักหมัดผมอะโดยส่วนตัวผมเทไปทางผู้บริโภค ผมไม่ได้ประกอบเกษตรแปลงใหญ่แต่ทางอย่างพี่เชาพี่ตุ๋ยอย่างเงี้ยก็จะมองโอ้นะมันดีกับชุมชนโดยกว้างอันนี้แล้วแต่นะครับ ผมก็เป็นเพียงแค่หนึ่งบุคคลที่มีความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็วันนี้มาร่วมให้คะแนนนะครับ
ครับกลุ่มผู้บริโภคหรือผู้ที่จะใช้นวัตกรรมเนี่ยแตกต่างกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกลุ่มเกษตรกรหรือเอ่อ Agribusiness Provider นะครับที่จะไปบริการให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนเมืองนะครับที่มีความสนใจที่จะปลูกผัก แต่ว่าอยู่ในพื้นที่เล็กๆแล้วอยากผลิตผักคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ต้องมาดูคะแนนรวมนะครับว่าคณะกรรมการแต่ละท่านจะให้แตกต่างกันอย่างไร
ถ้าเป็นผมเนี่ยจะให้ต่อเวลาทดเวลาบาดเจ็บสักนิดหนึ่งนะ ทีนี้ถ้าเกิดมันต่อไม่ได้เนี่ยมันอาจจะต้องวัดกันตรง Impact ว่า Impact ของสอง สองเรื่องนี้อะไรมันแรงกว่ากัน เพราะว่าเรากำลังประขันกันในเรื่องของนวัตกรรมที่มันจะมีประโยชน์ถูกไหมฮะเราจะดู Impact กัน แต่เดี๋ยวกลับมาดูเลยครับคะแนนรวมจะเป็นอย่างไรครับขอบคุณครับ
เรื่องของการบริการแพลตฟอร์ม แล้วมันมี side ในเรื่องของ Service Provider ซึ่งจะเป็นทักษะหรืออาชีพใหม่จริงๆ ไม่เฉพาะปาล์มหรอก ในอนาคตเนี่ยถ้า side นี้ไปได้เนี่ยในลักษณะของ member หรือสมาชิกแล้วก็ให้บริการเนี่ยเกษตรกรรายย่อยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาควักกระเป๋าเลย ต่อไปไปหยอดเหรียญแล้วก็มีคนมาบริการโดด แล้วก็ข้อมูลถึงบ้านถึงมือถือ ตอนนี้นี่ยังตัดสินใจไม่ถูกเลยไปทางไหน
โอเคครับ ถึงเวลาที่จะให้ commentator ของเรานะครับ ได้ลงคะแนนในรอบสุดท้ายครั้งนี้แล้วครับ เอาละครับ เชิญกรรมการลงคะแนนครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมจะประกาศผู้ชนะของ Agrithon by ARDA สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนะครับ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้คือหมายเลข เรื่องของการปลูกผัก หรือแพลตฟอร์มเรื่องของการปลูกป่า ผู้ที่เป็น Champ of the Week ในสัปดาห์นี้คือหมายเลข ห้าครับผม เทคโนโลยีการปลูกปาล์มครับ เชิญครับผม
และ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชมชนกอรุณปลอด กับนวัตกรรมไทยออยล์ปาล์มขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับของทาง Agrithon by ARDA ในสัปดาห์ episode สุดท้ายนี้นะครับผมเชิญท่านดรสุวิทย์นะครับฝากอะไรนิดนึงนะครับสำหรับผู้ชมแล้วก็ผู้ที่ส่งนวัตกรรมเข้ามาแข่งขันตลอดช่วงซีซั่นนี้ครับ
ก็ทั้งหมดนั้นที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ คือนวัตกรรมด้านการเกษตรทั้งหมดเลยที่ทาง ARDA หรือสวกเนี่ยพยายามมานำเสนอให้กับ ผู้ชมได้ฟังได้รับชม แต่ว่ายังไม่หมดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง มีตั้งแต่เรื่องเครื่องจักรกล เครื่องไม้เครื่องมือพันธุ์พืช เทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์ม แต่อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจเรื่องนวัตกรรมเพื่อ ยกระดับชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยกลับมาพบกับเราที่สวกหรือ ARDA นะครับ
ท่านชวลิตไม่ทราบมีอะไรฝากตรงนี้หน่อยไหมครับ
ก็กำลังเข้มข้นเลยครับเป็นที่น่าเสียดาย ซีซั่นแรกนี่ก็มีผู้นักวิจัยหรือผู้มาแข่งขันกันเนี่ยทราบว่าประมาณสองร้อย นะครับก็จริงๆเท่าที่ทราบยังมีผู้สนใจอีกมากนะฮะคิดว่าในซีซั่นต่อๆไปสำหรับนักวิจัยเวทีแห่งนี้เป็นเวทีที่น่าสนใจท่านเข้ามาร่วมได้นะครับ
เอาละครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ commentator ของเราที่อยู่กับเรามาตลอดทั้งซีซั่นนี้ด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้แข่งขันนะครับที่อยู่ในเวทีนี้แล้วก็ที่ผ่านมานะครับจำนวนมากแล้วก็ที่ยังไม่ได้เข้ามาด้วยนะครับผม
สำหรับซีซั่นหน้านะคะใครมีความสนใจใครมีแนวคิดใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาบริษัทหรือว่าเป็นนักวิชาการนะทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมในการแข่งขันของเราได้เลยค่ะ
ครับ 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 สามารถที่จะมาชิงเงินรางวัลแล้วก็โอกาสในการรับทุนวิจัยจากทาง ARDA ได้นะครับโดยการติดตามได้ทาง
ใช่ค่ะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท อากิตอน ดอท คอม ค่ะ
นะครับแล้วก็มาพบกันใหม่นะครับใน ซีซั่นที่สองนะครับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่
ผมอยากเรียนฝากอย่างนี้ครับว่าในซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยเราพบว่า มีผู้ที่เข้ามาร่วมรายการเนี่ยเป็นจำนวนมากถึงสองร้อยกว่ารายสองร้อยกว่ารายเนี่ย เอ่อเราพบว่าเป็นประโยชน์ในเกี่ยวกับงานวิจัยของประเทศ ของเรามากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยสองร้อยกว่ารายเนี่ยทางสวกสามารถที่จะสนับสนุนทุนแล้วก็ต่อยอดผลักดันให้เป็นเกิดงานวิจัยที่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงซึ่งใน process หรือในกระบวนการเนี่ย แม้ว่าในซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยจะจบไปแล้วเนี่ยแต่ทางสวก กับทางผู้วิจัยเนี่ยก็ไม่ได้จบนะครับก็ยังพูดคุยหรือดำเนินการในส่วนของกิจกรรมด้านการสนับสนุนงานวิจัยอยู่ขณะเดียวกัน สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า หลายๆท่านอาจจะพลาดโอกาสในการที่ไม่ได้เข้าร่วมในซีซั่นที่หนึ่งนี้อาจจะเนื่องจากว่ามันเป็นในเรื่องของซีซั่นแรกก็เลยไม่ทราบว่ารูปแบบหรือกระบวนการจัดการหรืออาจจะข้อมูลข่าวสารไปไม่ถึงไม่ต้องเสียใจนะครับในโอกาสหน้าเนี่ย Agrithon by ARDA เนี่ย ยังยังสามารถดำเนินยังมีการดำเนินการอยู่เรายังยังดำเนินการในส่วนของ เอ่อมีซีซั่นต่อๆไปนะครับซึ่ง ก็อยากจะให้มีการติดตามแล้วก็เดี๋ยวทาง Agrithon by ARDA เนี่ยจะดำเนินการต่อเนื่องเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท agrithon ดอท คอม Farm Expo ร่วมกับ Toyota